ไม่คือตอนนั้นประกวดประกวดมิสทีนค่ะตอนประมาณมห้ามหกแล้วคือโทรศัพท์ตอนนั้นช่วงนั้นน่ะธุรกิจทางบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จ้า
นี่
ไม่ต้องเท้าความเยอะ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
เท้าความเลยว่าใช้โทรศัพท์มือถือมัดหนังยาง
อะไรไหนรุ่นมันหนังยางส่งคดีจะทำไม
ไม่รุ่นนั้นหนังยางไงเป็นรุ่น iMobile
นี่ก็จะลงด้วยใช่ไหม
คือใช้จนคุ้มอะค่ะมันหล่นแล้วหล่นอีกหน้าจอก็แตก
ไม่ใช่ พี่นีไม่มีลายนี้ไม่ใช่เหรอ
หน้าจอก็แตกแล้ว กรอบมันนะคะกรอบมันหลุดแล้วพอกรอบมันหลุดแล้วเนี่ยมัน
นี้
เป็นแล้วหรอ
เป็นช่วงที่ต้องเอาโทรศัพท์อะไปไปใส่เพลงเพื่อที่จะเอา
ทำไมไม่มีลายพี่นีเลย
จริงเหรอไม่ใช่มั้งอันนั้นอ่ะ
ไปประกวดโชว์เสียงร้องเพลง
อ๋อ
คือเขาไม่มีเครื่องเสียงให้เราไง
อ่า
แล้วเขาเนี่ยให้เตรียม backing track ไปเองแล้ว
มีลองดูลายอันนี้สิ
backing track ตอนนั้นน่ะไม่มีเครื่องเปิด ต้องโทรศัพท์จ่อกับไมค์เปิด อ่าแล้วทีนี้โทรศัพท์ของคนอื่นตอนนั้นเป็นเด็กวัยรุ่นกรุงเทพเนี่ยบีบีกดบีบีกันเราก็แบบ
นี่ พี่ของพี่นีเป็นรูปอะไรอ่ะ เลย
ปริงปริงปริงแล้วพวกเราเนี่ยแต่งตัวทุกคนแต่งตัวดีหมดโอ้ยวันนี้ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ
อ่า
ผมดัดลอนก็อกลายดอกรองเท้าส้นสูงเปรี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเป็นลอน
ลอน
อ๋อน่าจะมีนะ
เกาะอกลายดอก
เป็นลายดอกสวยงามไง
ส้นสูงเดี๋ยวมันเข้ากันตรงไหนเนี่ยฮะ
ไปดูเลยสวย แม่สวยไหมวันนั้นน่ะ เพราะในคิดว่าตัวเองสวยแล้วแหละ
เพราะเพราะถ้าเมื่อไหร่ไม่มั่นใจจะสะกิดแม่ตลอดว่าแม่สวยไหมสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเกาะเกาะเกาะอก เดี๋ยวเกาะอกด้วยเหรอ
เป็นชุดค่ะ เป็นชุดกระโปรงเดรส
เกาะเกาะอกด้วยเหรอ
เป็นเดรสแต่มันเป็นเกาะอกค่ะ เป็นเดรสค่ะ
เอาอะไรเกาะวะ
ไม่รู้ค่ะตอนนั้น
หนังยางเหมือนกัน
พี่แจ๊ค
คงไม่ต้องบอกว่าหนังยางครับ
พี่แจ๊ค
ไม่ม
พี่แจ๊คให้เกียรติ
ี
อะไร
ศิลปินด้วย
อะไร
ให้เกียรติศิลปินด้วย
พี่พูดหมายถึงตอนพี่ใส่
โอเค
เอาเหรอ
โอเค
คิว อาร์ code มัด
โอเค
จบนะ
จุกมัดจุกไว้
อ่า พี่แจ๊ค ให้เกียรติศิลปินด้วย ถึงไหนแล้วนะ
อ้าวผิดกัน
ถึงชุดลายดอก
ถึงชุดลายดอก
แล้วพอตอนตอนอ่า เขาจะให้เข้าไปออดิชั่นคนละทีละรอบละสิบคน
รอชอชอ
ก็เข้าไปยืนเรียงกันนี่ประมาณคนที่สาม
ได้
แล้วก็พอทุกคนก็มีเอาบีบีกับโทรศัพท์อะไรไม่รู้ไปเปิดเพลงก็เต้นกัน
อ้าวผิดพลาดเอลีไม่ได้ใส่ไม่ได้เปิดเน็ต
เนไปคนเดียวในห้องที่ร้องเพลงแล้วเขา
ใช่ไหม
อ๋อชอ
เต้นกันหมด เนก็ backing track เพลงจำได้เลยเพลง
แต่มันไม่มีสัญญาณ
เป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง
ถ่าย ถ่ายพี่เนทอยู่
พอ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 ก่อน
ชอบเต้น
แล้วทีนี้จังหวะที่เราต้องเอาโทรศัพท์ให้ให้พี่ทีมงานเนี่ย
จ้ะ
คือเราซ่อนไว้ข้างหลังแล้วไง แล้วชุดเราสวยไงคือเรา
คือ
ให้ถึงเวลาแล้วเหรอวะ
เออเออ
ถึงเวลาที่ว้า
โว้ย
พี่แจ๊คอะ
พี่ขอโทษแทนไม้ด้วย ไม้ไม่ดีจริง
โอเคสิ แล้วทีนี้มันเป็นจังหวะที่ต้องเอาโทรศัพท์ให้พี่เขาแล้ว
กดตรงไหนต่อพี่นี
หนูก็แบบกั้นใจ
ควักออกมาจากเกาะอกไหลดอกของเรา
ไม่ใช่ ซ่อนไว้ข้างหลังนี่แหละ
อ่า
อ่ะคือถ้าโพสเราก็โพสแบบอย่างเงี้ย แล้วเพื่อจะจับมือถือ แล้วพอเราเอาโทรศัพท์มา
ที่หลังถ่ายอยู่
พยายามยื่นปิดเต็มที่โทรศัพท์มัน
ปิดหนังยางกันนั้นไว้
อืมปิดหนังยางนะไว้คือกำไว้เต็มที่แล้วค่ะ แล้วทีนี้ พี่เขาคนนั้นก็ถือไมค์
เออ
แล้วหนูก็พยายามจะกระซิบพี่เขา
พี่นียิง อ๋อยิงของพี่นีเหรอ
ห้ามห้ามมีใครรู้นะคะพี่ฮะ
ทำ
พยายามจะบอกว่า
ไม่
พี่คะจับดีนะคะ
ไม่ใช่
หนังยางมันเริ่มเหี่ยวแล้ว
เอลี่ต้องยิงเอลี่ต้องเปิดเน็ตก่อนต้องเปิดเน็ต
หนังยางมันเหี่ยวมันจะขาดแล้ว
ภาษาอีสานภาษาอีสาน
แล้ว
อ่ะเอลี่ยิงของพี่นี
มันสิขาดแล้ว
เออ
จับค่อยๆเด้อเออ
เออ
อย่างนี้แล้วนี้พี่เขา
ถ่ายเลยเหรอ
เหมือนกลั่นแกล้ง
ไม่ค่ะมันมันจะสแกนของมันเอง
ไม่อะค่ะ
เออ
จ่อปากเนทพอดีเลยช่วงนั้นอ่ะ
เออ
แล้วแล้วก็กลายเป็นว่าคนทั้งห้องได้ยินหมดเลยค่ะว่า
ว่าหนังยาง
ไหนอ่ะ
หนังยางมันจะมันสีขาดแล้ว แล้วพี่เขาก็ต้องโอเคครับและจับไปทั้งกรรมการนะคะมองด้วยสายตาที่แบบ
เอลลี่ไม่เปิดเน็ตอ่ะ
เฮ้ยแต่งตัวก็โอเคนะ
เปิด
เชิดชู
สายโทรศัพท์เธอมันฮัดยางนั้นน่ะ
แล้ว นี่
แล้วเสียงก็แตกๆลำโพงก็แตกๆคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ
ดูนี่ไง นี่ไงเปิดแล้ว
สุดๆแล้วค่ะของชีวิตคือไม่เคยใช้โทรศัพท์ขนาดนั้น
มันอาจจะไม่มีสัญญาณ
และเพราะเธอเป็นคนดีครับรายการของเราก็เลยได้เตรียมนะฮะโทรศัพท์มือถือมามอบให้เธอหนึ่งเครื่อง
ถ้างานเรา
อ่า
ยี่ห้ออะไร
อ่าพูดไปก่อนวันหลังค่อยให้
อ๋ออ่า แล้วแล้วต่อ
หลังจากอ่าเรา
อ่าโอเคพอจนจนถึงตอนที่เขาประกาศใช่ไหมคะเพื่อที่จะเข้าคัดห้าสิบคนไปเก็บตัวที่โคราช สรุปก็
โอ้ มาลงทุนประกวดด้วยกลับไปเก็บตัวที่โคราชอีกอะ
ไม่ใช่ คือเขาเก็บ
แทนที่จะพักอะไปเชียงใหม่บ้างไปทางใต้บ้างที่เราไม่ค่อยได้ไป
เอ็นนี่ไม่ใช่
โอ้นั่น
ไป
ไม่ใช่วัน
แหละ
โคราชกลับไปโคราช
นี้นี่ของยาย
ไม่ปีที่แล้วเข้าไปถึงไปเกาะอะไรปีที่เนี้ยประกวดเข้าไปแค่โคราชเองอะ แล้วไปเก็บที่ไหนรู้ปะในโรงแรม
อาบใจ
เออนั่นแหละ
ไปโรงแรมโคราช
เป็นภาษาไทยพี่นี
ไปโรงแรมแล้วก็ได้ไปหลายที่
่
ไม่มีภาษาไทยไม่มีค่ะ
ไปพวก อะไรนะเครื่องปั้นดินเผา
เอาเงินก็ไม่ได้
อ่านั่นแหละแล้วคือตอนช่วงตอนช่วงประกวดเนี่ยพ่อ
ต้องใช้เบอร์เหรออ่าใช้เบอร์นะ
เพราะว่าของเอเลียเป็นภาษาไทย
ก็ ให้รางวัลมาพอเฮ้ยอย่าเพิ่งข้ามได้ไงไม่ผ่านเข้ารอบก่อนตอนแรก
จริงเหรอ iPhone มันไม่ได้ต้องยิงคิว
นะผ่านเข้ารอบ
อาร์โค้ดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ผ่านเข้ารอบ
ไม่ผ่านเหรอ
งั้นเดี๋ยวเอลี่เปลี่ยนให้
ไม่ผ่านค่ะ
ไอ้รอบที่
ใหม่
อ่าอ่า
ใช้โทรศัพท์รุ่นนั้นไม่ผ่าน
ใช่ใช้โทรศัพท์รุ่นนั้นอ่ะเน็ต
ปัดโถเอ้ยเคาะซ้ำกำแซดจริงๆ
ถูกแล้วใครน้ำตาซึมแม่
เพราะ
แม่เสียใจ
เพราะ
เพราะว่า
เพราะคิดว่าที่ไม่ได้เพราะโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้น
เปล่า
ไม่ใช่เพราะค่าน้ำมันรถ ขนขนเสื้อผ้าที่เขาให้เตรียมคือเขาบอกว่าถ้าใครผ่านเข้ารอบเนี่ย ให้เก็บให้เตรียมเสื้อผ้าทุกอย่างที่เขาบอกให้ไปค้างคืนกี่วันนะแม่เป็นอาทิตย์ใช่ปะ
เอลี่ขี้เกียจเปลี่ยนด้วย ขี้เกียจเปลี่ยน
ต้องยิงคิว
สิบห้าวันค่ะ
อาร์โค้ดอย่างเดียว
แล้วพวกหนูก็มั่นใจในตัวเองคือ
ไม่ใช่เอเอลี่
ว่าได้เข้าแน่
ให้ ไม่ไม่คือเขาบอกว่าได้ไม่ได้ต้องเตรียมมาไว้ก่อนคือเขาต้องบอกให้ตัวเองเตรียมพร้อมหนูก็จัดเต็มทุกอย่างเอามาเกินบ้างเอามาเกินเอามาเผื่อเอามาเหลือเอามาขาดบ้างพวกหนูก็เตรียมมาเต็มที่กระเป๋าก็หนักมากขนมาจากขอนแก่นทั้งญาติพี่น้องเอามาช่วยเชียร์หลานกัน
เอลี่ขี้เกียจ เกียจเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เกียจ
เพื่อให้ได้บรรยากาศ
อืม
แทนที่จะเก็บเงินไอ้พวกค่าเดินทางนั้นมาซื้อโทรศัพท์ให้มันชัดขึ้น
<laughs> หนูก็ว่าอยู่ไม่แต่ที่ห้องนั้นมันกล้องสวย
อ๋อเพราะว่าถ่ายรูปกล้องนั้นเบอร์ทุกรูป
อ่าได้อยู่ เบอร์ทุกรูปแล้วแสงมันเออแสงมันวับวับแวมแวม
ไว้สวย เออ
ใช่ค่ะแล้วนี่พอประกาศว่าไม่ได้ก็หนูหนูก็ต้องบอกแม่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวช่างมันเถอะแม่เดี๋ยวมีเวทีอื่นอยู่
อ่า
อ่าก็บอกแม่แล้วพอกลับบ้านไป เตรียมเสื้อผ้า มาอยู่หน้ากระจกแล้วเพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จกำลังจะมาหวีผมหน้ากระจกเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเครื่องนั้นแหละค่ะ
หนังยางสั่นติ๊ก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 
อืม เนิดเนิดก็เลย
อ่า
ว้าย เบอร์ศูนย์สอง ใช่เบอร์ศูนย์สอง
ไม่ได้พี่นี้เปลี่ยนไม่ได้
ก็เลย บอกว่า
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนตอนนั้น
ค่ะไม่เป็นไร
อยู่บ้าน
กลับบ้านแล้ว
มันก็ยิงคิว
ขอนแก่น
อาร์โค้ด
กลับบ้านขอนแก่นแล้ว
แล้วใช่ถึงขอนแก่นแล้วค่ะ
โอ้นี่
ก็รับโทรศัพท์บอกว่า
เดี๋ยวให้มันมีสัญญาณก่อนแล้วก็ยิงก็ได้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหลน้องเนทหรือเปล่าครับอ่าพี่จากบริษัท Inspire ของมิสทีนนะครับเขาเลยค่ะ
อ่ะมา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  เอลลี่ search หาของเอก็ได้
อ่าพอดีว่าผู้ที่เข้ารอบเนี่ยที่เขาประกวดเนี่ยเขาสละสิทธิ์ครับน้องเนท เขาไปต่างประเทศครับเขาไปเรียนต่อแล้วแล้วยังไงคะ น้องเนทติดตัวสำรองอันดับหนึ่ง บ้าจริงฉันติดตัวสำรอง
แหมว่าเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง ก็เลยเป็นชื่อต้นๆที่ถ้าใครถูกคัดออกเนี่ยถ้าเออถ้าใครไม่ได้สามารถเข้าไปได้เนี่ยนี่คืออันดับแรกที่เขาจะเห็นแล้วเขา
เด้งปึ้งเข้าไปเลย
เด้งปึ้งเข้าไปดวงดีพกดวงมาถึงแม้ว่าจะรัดหนังยางก็พกดวงมานะจ๊ะ
อ่า หนังยางสั่น
อ่าใช่หนังยางสั่นด้วยก็เลยโอเคค่ะตอนแรกเก็บเสียงเงียบๆดีใจมากดีใจมากแต่แบบ
อ่า ไม่ดีใจนี่ ตอนนั้นนี่นิ้วก้อยเท้าสั่น
ใช่สั่นนี่ดิตื่นเต้นมากแล้วก็แบบ
ตื่นเต้น
โอเคค่ะ
นี่พี่
อยู่หน้ากระจกอยู่คนเดียว
วางสายหรือยัง
วางสายแล้ว
โอเค
อันนี้
วาง
ชัวร์
อันนี้นี่
สายแล้ว
ครับผม
แน่นเพราะเห็นว่าหนังยางมันโอเคบอกว่า
นี่เอลิส่งไปหาพี่ปายและอันนี้พี่ปายส่งกลับมา
เออ
เพราะว่าหนังยางเนี่ยมันอยู่ตรงระหว่างกด
หาเอลิ นี่ส่งไปหาพี่ปายพี่ปายส่งกลับมาหาเอลิ
กด ปุ่มปิดอยู่แล้ว
อ่า
นี่เอลิส่งไปหาพี่ปาย
ยิ่งมั่นใจว่าเราดับแล้ว
เราทำแน่นอน
ใช่มันดับแน่นอน
แน่นอน
ต่างคนต่างส่งไปหา
แล้วแม่เดินมาเป็นไรแม่เป็นอะไรแม่แม่ไม่ซีนโทรมาหาเนว่าเนได้เข้ารอบแล้วนะแม่คนที่เขาประกวดแล้วเขาสละสิทธิ์เออดีใจแม่เลยโอ้แล้วแล้วสรุปเสื้อผ้าที่เอากระเป๋าเอาอยู่ในกระเป๋าเนี่ยยังออกไม่หมดค่ะ
อ่าโชคดีไม่ต้องเก็บอะไรเยอะ
อ่าเอาใช่ไม่ต้องเก็บไปเยอะก็ยัดใส่เข้าไปเหมือนเดิม
แล้วก็กลับไปเลย
ยังอีกอีกวันหนึ่ง
เอาอีกวันหนึ่ง
ตื่นมาไปแบบพิเศษด้วยนะคะคนอื่นอ่ะคนที่ติดรอบแรกที่จริงๆนั่นแหละเขาไปก่อนแล้ว
ไปกันแล้ว
เขาไปก่อนแล้วเขาไปรอที่ โรงแรม โรงแรมสวนดุสิตเฮ้ย เออดุสิตธานี สวนดุสิตนั่นมันสวนสัตว์ไม่ใช่เหรอ
คุณผู้ชมครับผมทราบแล้วว่าทำไมเนสถึงติดเข้าไปในนี้ เป็นเพราะว่าเนสนั้นบ้านไกล ไม่ต้องวนมาที่กรุงเทพอีกครั้ง ไปเจอที่ขอนแก่นเลยถูกต้องไอ้ไปเจอที่โคราชเลย
โคราชเลย
ใช่ไหม
จริง
เขาดูแลรายชื่อน้องคนไหนนะนี่
อ้าว
ใกล้ๆตรงนั้นใกล้ๆที่สุดแต่ไม่เสียอะไรเยอะ
อ้าว อ้าวไม่ใช่คะแนนได้สูงเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขาดูบ้านใกล้
เขาดูกิโลเมตรเหรอ
เหมือนเหมือนโควต้าเข้าโรงเรียนมัธยมอ่ะเป็นโควต้าบ้านใกล้
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่นะเนี่ยว่า
อะไร ทำไมนี่
<laughs> บอกว่าได้อยู่นะได้อยู่แล้วนี่ก็คือต้องนั่งรถกับ
อะไร
ผู้บริหารไปนะจ๊ะ
อ่า
ไปต่างหากคือนั่งรถตู้ไปกันนอนก็ไม่กล้านอนกลัวเขาไม่ให้เข้ารอบ ง่วงง่วงขนาดไหนก็ไม่กล้านอนให้เขานอนก่อน
ไอ้ก็
คือต้องเหลือบๆมองเพราะเรานั่งแถวเดียวกันไงข้างหลังว่างเลยแต่เกรงใจไม่กล้าไปไง
เออ เออ
ก็นั่งเขาก็บอกว่าน้องเนสสามารถนอนได้นะลูกนะไม่เป็นไรค่ะไม่ง่วงค่ะ
เร่
แต่แต่ตายแต่ตายอย่างเงี้ย แต่ตาก็อยู่อย่างเงี้ยตลอดทางอะ
หัวหัวงอยหัวงอยตลอดหัวงอยตลอด
หวงโหยตลอดแล้วพี่เขาก็หลับจนถึงสวนดุสิตทุกคนแต่งหน้าพร้อมแล้วเฮ้ย
ดูสิธานี
ดุสิตธานีค่ะเอาใหม่